สวัสดีครับ โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็ มาบอกเทคนิควิธีนะครับ เกี่ยวกับข้อเหวี่ยง 125 นะครับ ก็ตัวเนี้ย เป็นข้อเหวี่ยงที่ว่าลูกค้าส่งมาทำนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าก้านสูบนะครับ เสียนะครับ ก้านล็อกนะครับนี่ครับ เวลาก้านล็อกนะครับ ข้อเหวี่ยงหมุนไปทางไหนนะครับ ก้านก็จะหมุนสวิงตามแบบนี้เลยนะครับ ก็คือก้านสูบนะปกติมันจะต้องหมุนรอบข้อเหวี่ยงได้นะครับ หมุนแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก้านมันจะหมุนได้นะครับ เห็นไหมครับ การหมุนรอบข้อเหวี่ยงได้ 360 องศา แต่ตอนนี้นะครับข้อเหวี่ยงหมุนไปทางไหนนะครับก้านก็จะติดหมุนไปทางเดียวกับข้อเหวี่ยงอันนี้คือก้านล็อกนะครับ ก้านล็อก สาเหตุที่ก้านล็อกนะครับก็คือนะครับ ก้านสูบนะครับ ด้านในนะครับ 1 ลูกปืนก้านแตก 2 สลัก ลูกสูบยุบแล้วลูกปืนก้านเข้าไปขัดนะครับ หรือว่า 3 นะครับ เศษขยะเข้าไปตามรูน้ำมันเครื่องเข้าไปอุดไปอัดก็ได้นะครับ มีเศษเหล็กเศษมิเนียมนะครับ แต่ถ้าจะให้ชัดเจนนะครับ เราต้องอัดออกมาดูกันครับว่าสาเหตุที่ก้านล็อกแบบนี้นะครับ เป็นที่อะไรนะครับ เวลาใช้งานจะเกิดอาการเสียงดังมากแล้วก็หนืดๆนะครับ อันนี้ลูกค้าใช้จนมันติดใช้ไม่ได้ไปเลยนะครับ จนมันล็อกแงกไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราอัดออกดูกันครับ ก็ในการอัดออกนะครับ เราจะใช้หวีสับลูกปืนออกนะครับ ออก เอาลูกปืนออกก่อนหนึ่งข้างนะครับ สับออกนี้ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวอัด เอาลูกปืนออกมานะครับ นี่ครับขณะที่เราเอาลูกปืนออกแล้วนะครับเราก็จะสับเอาสลักออกครับ เพราะว่าเราจะ นี่ เราจะเอาข้อเหวี่ยงแยกออกมานะครับ นี่ครับ เราแยกออกมาได้แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือเราอัดออกแล้วนะครับ ก็ อีกหนึ่งข้างก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเหวี่ยงเดิมๆไม่ได้มีการยืดชักถาวรหรือว่ายืดชักสลักนะครับ ดูจากสีนะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดมาดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันถึงล็อกอย่างนี้ โอ้โหล่วงกาวเลยครับ มองทันไหมครับ ไม่มีภาพสโลว์ให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็ปรากฏว่ารางลูกปืนแตกนะครับ มันถึงล็อก เนี่ยครับ ลูกปืนปกติแล้วเขาจะถูกจัดเรียงนะครับ จัดเรียงแนวนอนนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวหยิบลูกปืนให้ดูก่อนนะครับ ลูกปืนนะครับ อ่ะ นี่ครับ ปกติเขาจะถูกจัดเรียงแนวนอนแบบนี้นะครับ เวลาใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีรางบังคับอยู่เห็นไหมครับ ตัวสีส้มๆขาวๆเนี่ยคือรางตรงนี้คือเม็ดลูกปืนนะครับ รางกับเม็ดลูกปืนสามารถถอดออกได้นะครับ แต่ว่าเวลาอยู่ในก้านแล้ว มันจะต้องมีรางบังคับให้ลูกปืนหมุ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 นไปนะครับ แต่อันนี้ก็คือรางบังคับแตกนะครับ พอรางบังคับแตกนะครับ ลูกปืนก็ไม่มีทิศทางในการ ดำเนินชีวิตนะครับ ไม่มีทิศทางในการหมุนนะครับ ลูกปืนก็เลยเนี่ยครับ แตกละเอียดหมดเลยนะครับ เพราะว่ารางมันแตกนะครับนี่ครับ ก็น่าจะใช้จนสึกหรอหรือว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับทำให้ รางกับลูกปืนนะครับ สละออกจากกันนะครับ ก็ สลักเสลิกไปหมดนะครับ นี่ครับ พังหมดเลยนะครับ ในกรณียุบแบบนี้นะครับ ควรจะเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ เปลี่ยน1ก็คือสลัก 2 ก็คือลูกปืน 3 ก็คือก้านนะครับ เดี๋ยวเราจะอัดสลักตรงนี้ออกมานะครับ เราอัดออกมาแล้วนะครับนี่ครับ ก็สลักพังนะครับ ลูกรางลูกปืนพังแล้วก็ก้านนะครับ เสียหายเยอะด้วยนะครับนี่ครับ รหัสก้านก็ KFL นะครับตัวนี้จะใช้กับเวฟ110เก่าได้เวฟ110 2ตานะครับ แล้วก็ เวฟ125ได้นะครับอันนี้ก็เป็นก้านสูบแท้นะครับ ก้านสูบแท้นะครับ ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นชุดไปนะครับเพราะว่า <coughs> ไม่แนะนำให้เปลี่ยนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า ของมันต้อง ใหม่หมดอย่างเงี้ยครับมันถึงจะใช้งานได้นานนะครับเพราะว่าอย่างมีลูกค้าบางคนก็เขาไม่เข้าใจครับก็ บอกว่าก้านล็อกก้านเสียจะให้เปลี่ยนแต่ก้านนะครับสลักกับลูกปืนไม่เปลี่ยนนะครับมันก็ใช้ไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้สังเกตว่าจะมีอะไรอุดอยู่ด้านในรูน้ำมันเห็นไหมครับทำให้น้ำมันเครื่อง ไม่เลี้ยงหรือขึ้นมาเลี้ยงไม่ได้นะครับจึงทำให้การสูบลูกปืนก้านแล้วก็สลักเสียหายนะครับเกิดความร้อนนะครับเวลามันอยู่ในเครื่องนะครับมันติดเครื่องนะครับนี่มันอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ของใหม่นะครับมันจะตึงๆหน่อยนึงนะครับเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ ก้านเนี่ยเขาจะหมุนอยู่อย่างนี้เลยนะครับหมุนหมุนหมุนอยู่นะครับคิดดูว่าความร้อนนะครับสูงมากสูงมากนะครับถ้ามีน้ำมันเครื่องอยู่มันก็โอเคนะครับคุมความร้อนเครื่องยนต์ได้นะครับแต่ว่าถ้าวันไหนเราลืมถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือใช้มานานนะครับน้ำมันเครื่องเลี้ยงไม่ถึงนะครับหรือว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ไอ้ส่วนที่มันพอดีกันเนี่ยนะครับเนี่ยมันพอดีแบบชนิดที่แบบขยับไม่ได้เลยนะครับไม่มีแบบ แทบจะไม่มีช่องห่างเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยครับ ก็ มันจะร้อนมากนะครับร้อนมากนะครับจนทำให้รางเนี่ยลูกปืนเนี่ย แตกละเอียดออกจากกันเลยนะครับบางทีหรือบางทีก็ล็อกติดเอาไม่ออกเลยเป็นเนื้อเดียวกันเลยก็มี นะครับก้อนนี้แนะนำนะครับให้เปลี่ยนเป็นชุดไปเลยนะครับส่วนใครที่จะสั่งก้านแท้นะครับ เอาไปอัดเองนะครับก็ได้นะครับหรือว่า ถ้ากลัวอัดแล้วตั้งศูนย์ข้อเหวี่ยงไม่ตรงนะครับก็ตั้งยากอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ากลัวตั้งไม่ตรงตั้งไม่ได้ก็ส่งมาให้เราอัดได้นะครับแบบนี้นะครับเราก็รับทำอยู่นะครับทางร้านนะครับ แต่อันนี้นะครับ ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับลูกค้าจะไม่ใช้สลักเดิมนะครับเพราะว่า ลูกค้าบอกว่าสลักเดิมถ้าน้ำมันเครื่องแห้งก็พังใช่ไหมช่างบอกใช่ครับจะเดิมหรือแต่งหรือยืดนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับมันก็ติดได้เหมือนกันหมดพังได้เหมือนกันหมดนะครับ ลูกค้าก็เลยบอกถ้างั้นก็ยืดชัก2มิลไปเลยไหนๆก็ผ่าเครื่องเอาข้อเหวี่ยงมาทำแล้วครับจะได้ซีซีเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็เดี๋ยวจัดให้ครับสลักตัวนี้จะไม่ใช้แล้วนะครับจะไปใช้สลักแบบนี้ครับสลักยืดชักนะครับ นี่ครับสลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดูจากสีนะครับ อันนี้เป็นสลักแท้โรงงานนะครับอันนี้เป็นสลัก ยืดนะครับเกรด แข็งนะครับของทางร้านนะครับ ก็ เวลาใส่นะครับเราก็จะใช้ลูกปืนเดิมนะครับ หลายคนก็ถามว่าสั่งสลักไปแล้วลูกปืนเดิมนะครับ2มิลนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ลูกปืนผ่า นะครับลูกปืนผ่าก็คือลูกปืนแบบ ผ่าครึ่งอะครับ คือลูกปืนผ่าแบบเนี้ยมันจะเป็น2ซี่ประกบเข้าไปนะครับแต่ว่า2มิลเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียเงินซื้อเพิ่มหรอกลูกปืนนะครับถ้าเดิมๆมันจะใส่ไม่ได้เห็นไหมครับ เดิมๆลูกปืนเดิมๆนะครับถ้าเราไม่ได้มีเทคนิคในการใส่มันจะใส่ เข้าไปไม่ได้เพราะมันจะติดช่วงเยื้องเนี่ยเยื้องหน้านะครับข้างหลังก็หายไปนะครับนี่คือสลักยืด นะครับข้อเหวี่ยงจะ รับสองฝั่งนี้ไว้นะครับส่วนก้านสูบจะเยื้องหน้า นะครับขนาดก็แล้วแต่เราจะเจียให้มันเยื้องขึ้นไปกี่มิลนะครับนี่คือสลักยืดเยื้ององศานะครับ วิธีใส่นะครับก็ เจียนะครับเจียขอบตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยผมเจียมาแล้วนะครับฝั่งนี้ เห็นไหมเจียลบขอบตรงนี้นิดเดียวนะครับประมาณครึ่งมิล นะครับครึ่งมิล ลบคมมันนะครับ ลบคมมันเนี่ยเห็นไหมลบคมด้านหลังด้านหน้าทีนี้นะครับ การที่เราจะใส่แบบเนี้ยมันก็จะไม่ติดแล้วพอเราลบคมไปนะครับมันก็จะเข้าได้แล้วเนี่ยครับเอียงได้ นะครับเดี๋ยวเรา ใส่เข้าไป นะครับแต่ว่าเราต้องอัดเข้าไปก่อนนะครับ อัดข้างขวาเข้าไปก่อนนะครับวิธีอัดก็ดูรูน้ำมันนะครับตัวนี้กับตัวนี้ตรงกันนะครับเดี๋ยวผมอัดลงเข้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมเคาะลูกปืนตัวเนี้ยใส่เข้าไปให้ดูกันนะครับไม่ใช่ลูกปืนผ่านะครับ อันนี้ก็ในการอัดสลักก็อัดไม่ยากนะครับวางให้ตรงอย่างเดียว นะครับวางให้ตรงอย่างเดียว อันนี้เราก็อัดไปได้หนึ่งข้างแล้วนะครับ เราก็นะครับนำลูกปืนนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ ใช้ก้านสูบเก่าๆก็ได้นะครับเนี่ยดูนะครับ ค่อยๆเคาะเข้าไปครับนี่ครับ เคาะแบบ เบาๆนะครับซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีครับนี่ครับ เคาะแบบเบาๆเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ก็ ใช้ก้านเก่าๆของมันเนี่ยแหละนะครับ ค่อยๆนะครับ นี่ครับ ค่อยๆค่อยๆไปเบาๆเบาๆสังเกตนะมันจะค่อยๆเลื่อนเข้าไปนะครับไม่ต้องไปเคาะแรงเดี๋ยวรางบี้ นะครับค่อยๆเคาะเบาๆเบาๆไป นะครับ โอเคอย่างเงี้ยเข้าสุดแล้วสนิทแล้วครับนี่ครับ ต่อไปก็เอาก้านใส่ได้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็อัดเข้าได้นะครับ อัดเข้าได้เลยนะครับ อัดเข้ากันครับ ความตึงก็อยู่ที่500นะครับนี่ครับ ความตึงสลักก็อยู่ที่500นะครับ อันนี้ก็สุดแล้ว นะครับสุดแล้ว ก็ออกมา ตั้งศูนย์กันนะครับ ในการอัดครั้งแรกเดี๋ยวเราก็ดูศูนย์ก่อนมันจะยังไม่ตรง เบี้ยว เพราะว่า เราอัดไม่ได้ดูศูนย์นะครับเราอัดไปตั้งศูนย์ไปไม่ได้ต้องอัดให้มันสุดก่อนนะครับเราถึงจะดูศูนย์ได้ครับทีนี้ก็ เคาะหานะครับ เคาะหาเลยนะครับ เคาะเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็หาตำแหน่งอีกนะครับเคาะอีก ก็ดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็หาสลักก็ได้นะครับท้ายเวอร์เนียก็ได้ นะครับวัด วางดู แล้วก็เคาะดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เกือบนิ่งแล้วนะครับ เกือบแล้วนะครับเราก็หาอีกนะครับนิดนึง